สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เรามาเจอกับหูฟัง gaming ราคาประหยัดแต่ว่าฟังก์ชันจัดเต็มกันหน่อยดีกว่านะครับผม ก่อนหน้านี้เราก็ได้รีวิวหูฟังจากแบรนด์ iSuper ไป หนึ่ง ตัวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสาย gaming เอาไปใช้เล่นเกมก็พลาดไปไม่ได้เลยสำหรับตัวใหม่ของเขาก็จะเป็น iSuper Evo Buds Gaming Edition นะ แค่ตัวกล่องเขาก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ <laughs> สามารถเปิดตรงนี้ไปได้ด้วยเป็นแม่เหล็กใช่ไหมมาดูไฮไลท์ข้างกล่องกันหน่อยดีกว่าครับผมไป อย่างแรกก็จะเป็น low latency สี่สิบห้า millisecond Bluetooth ห้าจุดสอง Dynamic Driver สิบมิลลิเมตร Wireless Charging เราก็ใช้งานเนี่ย แปด ชั่วโมง normal use แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้กับเคสใช่ไหมก็สามารถใช้ได้ถึง สามสิบสอง ชั่วโมงเลยนะ โอ้โห นี่มาดูตัวจริงกันหน่อย สวยงามมากเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ก๊องแก๊งเลยคือแบบ feeling มันแน่นหนาสำหรับสายเกมเนี่ยน่าจะชอบกันไฟ แอล อี ดี นะเขามีมาให้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ต้องการก็สามารถปิดได้นะ ในส่วนของด้านหลังกล่องเขาก็จะมีบอก composition ต่างๆนะ มีไฟ แอล อี ดี แผงสัมผัสไฟบอกสถานะ แล้วก็ปุ่ม reset สำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบอ่าน manual เนี่ยก็จะมีการใช้งานด้านล่างบอกมาเลยนะ แต่ตรงเนี้ยสามารถไป custom หรือว่าตั้งเองก็ได้ในแอปอีกทีหนึ่งและที่เปิดด้านหน้ามาเนี่ยก็จะเป็นคู่มือการใช้งานหรือจะไปดูจาก manual ก็ได้นะโอเคและนี่จะเป็นของภายในกล่องนะ ก็จะมีตัวหูฟังคู่มือสายชาร์จ แล้วก็จะมีจุกไซส์ต่างๆ สามารถเปลี่ยนได้เลย ถึงแม้ว่าจะเป็นหูฟัง gaming เนี่ยแต่เอามาฟังเพลงใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นบลูทูธ ห้าจุดสอง PixArt แล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบจุดเจ็ด กรัมนะ ไม่ได้หนักมาก ระยะการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตรนะ มาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับผมไป และนี่ก็เป็นพระเอกของเรานั่นเองนะครับ ดีไซน์สวยงามเลยไหมตรงด้านบนเนี่ยก็จะมีขอบวาวๆนิดนึงนะ ออกแนวแบบ cyberpunk เลย เขาก็จะมีไฟแสดงสถานะด้วยนะ ถ้าเกิดว่าแบตมันน้อยเนี่ยก็จะเป็นสีส้มๆ หรือว่าชาร์จอยู่ก็จะเป็นสีแดงนะ ตัวนี้เขาก็สามารถใช้เป็น wireless charge ได้ด้วยนะ เปิดมาดูกันหน่อย พระเอกของเรานะครับ ดีไซน์มาได้สวยมากๆ ด้านล่างตรงนี้สามารถมากดปุ่ม reset ได้นะภายในกล่องเคสนี่ก็โค้งเว้านูนตามตัวหูฟังเลยนะ เนี่ยเราออกมาจากเคสใช่ไหมเขาก็จะเชื่อมต่อกับมือถือเราให้อัตโนมัติเลยนะ ส่วนของไมค์ก็จะมีตรงนี้รูสีดำๆด้านล่าง แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับผมด้านบนแล้วก็จะมีตรงนี้ข้างๆ ก็คือใช้สนทนาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว การ Touch Control ของตัวนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับผมมันจะอยู่ข้างใต้ไฟ แอล อี ดี นิดนึงนะประมาณนี้ เวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยตัวนี้มันเข้ากับรูปทรงใบหูนะเนี่ยมันจะมีส่วนเว้าส่วนนูนอยู่ ใส่ไปแล้วก็ค่อนข้างสบายนะ ถึงแม้ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบ in-ear ก็ตามเนาะสามารถใส่เล่นเกมนานๆ สองถึงสาม ชั่วโมงได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมคือเวลาใส่ไปแล้วเนี่ยก็ต้องบิดนิดนึงนะมันจะไม่ได้แนบกับหูเลย ก็แล้วแต่ใบหูของแต่ละคนนะเพื่อเสียงเบสที่นุ่มลึกนะครับผมชวบในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยก็สามารถใช้เป็น iSuper Play อันนี้ได้เลยนี่ใช้งานง่ายมาก แค่เปิดเคสขึ้นมา แล้วก็เอาตัวหูฟังออกจากเคสแค่นี้เองมาเรียบร้อย ตรงนี้สามารถเซตค่าได้เยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการ touch หนึ่ง สอง สาม ทีเนี่ยสำหรับซ้ายขวาเนี่ยเขาก็จะแยกมาให้เลยจะเป็น left side หรือว่า right side การแตะครั้งเดียวเขาจะไม่ได้ตั้งเอาไว้ให้นะ จะเป็นการ touch นี่ยังจะเป็น default อยู่ใช่ไหมแล้วก็สามารถกดแล้วก็ไปเลือกได้เลย คือแบบมีฟังก์ชันมาให้เยอะมาก ก็เนี่ย play pause skip track forward backward voice assistant volume up and down เนี่ยส่วนด้านล่างจะเป็น explosion vehicle aircraft defect gunshot อะไรพวกนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยมันจะเป็น gaming mode นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เหมือนกันกับข้างขวานะ แต่ว่า triple touch เนี่ยจะเป็น gaming mode ก็ enter กับตัว exit gaming mode เนาะแล้วก็ด้านล่างนะครับผมเป็น equalizer default สามารถมาปรับได้นะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเฮ้ยอยากได้เสียงป๊อปมากขึ้น อยากได้ทำนองเบสหนักกว่านี้ หรือว่า rock soft classic ก็มากด use ได้เลยนะครับผม แต่ตอนเนี้ยมันเป็นตัว default อยู่นะ ส่วนใครเนี่ยยังไม่สะใจใช่ไหมด้านบนก็จะมี go to customize นี่สามารถมาปรับแต่งเองได้หมดเลยนะครับผม โอ้โห ใช้งานง่ายมาก ย้อนกลับมานะครับผม ด้านขวาตรงนี้จะมี music กับเกมนะ ถ้าเกิดว่าเรากดเกมเนี่ย มันก็จะมาแล้วนะครับผม gunshot footstep explosion vehicle ก็จะเป็นการ boost เสียงในโหมดต่างๆนะ แล้วก็จะเป็นการลด latency ด้วย ถ้าเกิดว่าเราใช้ gaming mode เนี่ย แต่เวลาเราฟังเพลงอะไรเงี้ยก็แนะนำมาให้ music mode นะ พวกย่านเบสอะไรเนี้ยมันก็จะปรับแต่งมาให้เยอะกว่าเนาะ โอเค กดย้อนกลับนะครับผมนี่มี gaming mode เปิดอยู่สามารถปิดได้ แล้วก็ด้านล่างเหมือนกันนะครับผมมี sleep mode กับ แอล อี ดี ถ้าเกิดว่าใครไม่ต้องการไฟ แอล อี ดี เนี่ยก็ปิดนี่หายไปแล้ว และนี่ก็จะเป็นที่เราสามารถปรับแต่งได้ในตัวแอปนะ ถือว่าครบเลยมินิมอลใช่ไหมใช้งานง่าย ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมมีตัวแอปมาให้ด้วย เวลาใช้งานเนี่ยเปิดขึ้นมาเขาก็จะมี pop-up ให้ด้วยนะ เปิดมือเดียวนี่แล้วก็จะ pop-up มาแบบนี้เลยนะครับ โอเค ลุย ตัวนี้อย่าลืมเปิด game mode ก่อนนะ delay น้อยมากมาฟัง คือแทบไม่รู้เลยอะว่าใส่หูฟังแล้ว เอออ้าวอ๋อมันยังไม่เริ่ม โอ้โหก็ว่ามันวิ่งชนกัน คือแบบ real time มากเลยนะ โอ้โห นึกว่าเสียบสาย มาลุย โอ้โห หูฟังดี นี่เป็นไง triple kill ไปเลย เฮ้ยว่ามันมันอยู่แต่ตรงขาเราหาหลบไม่เจอเลยระเบิดเนี่ย อุ้ย <laughs> ตกลงใครจะเอกใคร เสียงมันดังมากเลยนะ ถ้าเปิดสุดนี่โอ้โห มีหูอื้อขนาดเราไม่ได้ใส่หูฟังเราเอาวางไว้ตรงนี้ยังได้ยินเลยนะครับผมแม่เป็นไง สุดยอดเลยนะครับผมสำหรับตัว Gaming Buds รุ่นนี้ แตะสามครั้งเนี่ยเขาจะพูดเป็นเสียงภาษาไทยเลยนะ ลองฟังเพลงกันบ้างดีกว่า ตัวนี้เสียงไม่ธรรมดานะครับผมบอกเลย
Only gets better the more you see. Powerful and free, confidence is key. I dare you play your cards, boy, you bet I'm a trendsetter too. Bet you're looking for something new.
โอ้บอกเลยเสียงดีมาก
เราไม่เคยจะสนหรอกคนประเภทนี้ผู้ชายด้วยกันมันดูออก He's being a jerk thug life oh my god What you see you're a good boy ไม่ทำให้เสียน้ำตาอีก
โอ้เป็นไง เสียงดีมากเลยนะ ก็ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็น in ear อยู่แล้วด้วย
อ่ะทดสอบเสียงปลายทางกันหน่อยดีกว่า เป็นไงบ้างเสียงได้ยินชัดเจนไหม
ก็ได้ยินปกติแต่ว่าเสียงมันจะก้องก้องนิดนึงเปิดลำโพงด้วย
เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ iSuper Evo Buds Gaming Edition ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ถือว่าราคาดีมากๆเลยนะครับผมเวลาเล่นเกมเนี่ยเสียง delay แทบจะไม่มีเลยแต่อย่าลืมเปิด Gaming Mode ก่อนนะ แล้วเวลาใช้ฟังเพลงนี้ก็ได้อรรถรสเลยนะ แน่นอนมันเป็น In Ear ใช่ไหมเสียงเบสเขาก็จะค่อนข้างแน่น ใช้ฟังเพลงเนี่ยก็ถือว่าดีเลยเนาะใช้คุยใช้โทรรับสายคุยสายอะไรอย่างเงี้ยก็ทำมาได้โอเคเลยนะ ใช้งานได้ไม่ได้ติดขัดอะไรนะตรงนี้ โดยรวมแล้วราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยได้ driver สิบมิลลิเมตรมี Gaming Mode แล้วก็มีชาร์จ wireless ใช้งานได้ แปด ชั่วโมง แถมตัวหูฟังเนี่ยมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะ สาย gaming เนี่ยพลาดไม่ได้แน่นอน ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย